สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะฮะผมรอเกมนี้มานานพอสมควรแล้วนะครับสำหรับเกม abzu นะครับเป็นเกมนี้นะครับเป็นค่ายคนทำเดียวกับเกมที่มีชื่อว่า Journey ที่ผมเคยเล่นไปนะครับ Journey ที่เป็น น้องน้องผ้าพริ้วนะครับตะลุยทะเลทรายเพื่อค้นหาอารยธรรมที่สูญสิ้นไปนะครับและเกมนี้นะครับมาใหม่กับ ค่ายนี้เหมือนเดิมนะครับค่าย 505 Giant Squid นะครับที่การเดินทางใต้ท้องทะเลนะครับ เราไปดูซิว่าการผจญภัยใต้ท้องทะเลเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างต้องบอกว่าทีมเกมสวยมากและภาพสวยเช่นกันแล้วก็ต้องขอบอกอีกทีว่าผมเล่นเกมนี้ใน PlayStation 4 นะฮะตอนแรกว่าจะซื้อใน Steam แต่ว่า อันใน PS4 ภาพมันได้ feel มากกว่าโอเคป่ะ โอ้ดูภาพดิ โอ้โหน้ำทะเล และขณะนี้เราก็อยู่ในท้องทะเลอันกว้างใหญ่นะครับ เราก็ไม่รู้ว่าอุ้ยยา อุ้ยปลา นั่นหรอ ปลาตัวเล็กตัวน้อยนะครับ จริงๆผมเป็นคนที่กลัวทะเลนะเพราะว่าทะเลเนี่ยยิ่งลงไปลึกอ่ะมันยิ่งมืดนะฮะแต่ว่าทะเลในเกม abzu เนี่ยเป็นทะเลที่สวยงามมากนะครับเพราะว่า มันสว่างไง มันมีความสว่างในตัวแต่ไม่รู้ว่าเกมเนี่ยมันจะไปเจออะไรมืดๆหรือเปล่าเนี่ยมันเริ่มมืดแล้วเนี่ย ถ้ามืดเนี่ยสยองนะ ผมเป็นคนกลัวทะเลที่มันมืดๆนะครับ แต่ว่าเกมนี้นะครับก็ทำให้ผมรู้สึกว่าผมรักทะเลในความสวยงามของมันนะฮะ นั่นอะไรนะ วับ ฮัลโหล และแล้วก็มาอยู่กับตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่เราน่าจะเป็นของเรานะฮะ ลอยเทงเต้ง ใส่ชื่อเหมือนนักประดาน้ำแต่ว่า เป็นนักประดาน้ำหรือเปล่า มีตีนกบด้วยแต่ว่าก็ยังไงโอ้ยะ ฮัลโหลโอ้ยสวยงามมากอ่ะ เชี่ย อ้าว ฮัลโหล dive ยังไงอะ press to die อ๋อวับโอเค ไอ้ยา โอ้ my god สวยมาก บลูทนะครับโอเคเดี๋ยว โอเคบูสไปนะฮะ โอเคบูส กดค้างได้ไหมเนี่ย เอ๊ะนั่นตัวอะไรน่ะ มีตีลังกากับหลังด้วยนะฮะ โอเค นี่เป็นก้อนหิน ก้อนหินน่ารัก เดี๋ยว <laughs> ก้อนหินน่ารักอะไรวะ เราก็กด X แล้วไง มันจะบอกอะไรนักหนา อุ้ยปลา มีกลับตัวด้วย มันคืออะไรวะ กลับตัวเนี่ย โอเค บรูซ เฮ้ยมีอย่างนี้ด้วย เฮ้ยมันเรียกปลาได้ว่ะ ไอ้ยา ไอ้ยาเรียกปลามาล้อมตัวเรา เรียกปลามาล้อมตัวเรา โอ้ my god เอ้ยยังไงอ่ะโอ้ยเคี้ยเอ้ย งดงาม ตระการตาค่ะ โอเคครับนี่ยังไงต่อน้องบึก ฮัลโหล เย็ดเกาะได้ด้วย ขี่ปลาบึกครับ โอเคเกาะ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 ไปเลยปลาบึก โกลิดกรุ๊ปเปอร์ โอ้ โอ้บรรยากาศนี่มัน โอเค เดี๋ยวนะผมขอ swim camera normal ไม่มีอะไรเลยนะครับ เกาะเกาะเกาะ เกาะหน่อยอึ๊บจ้า กูขอเกาะขี่ปลาหมึก ใจเย็น เฮ้ยน้องใจเย็นน้อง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 นี่มึงซิ่งมากเลยน้อง เฮ้ยมีปูออกมาด้วยโอเคเราตรงนั้นมีอะไรนะ โอเคครับ เหมือนมีแท่นเล็กอย่างหนึ่งนะฮะ อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกัน โอ้เย็ดเด้อ ทำเป็ดฟิต โอ้เหมือนปลดปล่อยปลาออกมา ทำไมมันบอกให้เราบู๊ตลอดเวลาเลยวะ ตรงนั้นมันอะไรอ่ะ คือตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันฮะว่าอะไรเป็นอะไรนะครับแต่ว่าผมเห็นอะไรบางอย่างผมก็ต้องไปสำรวจ มันจะบอกทำไมให้เราบู๊บ่อยๆวะ โอเค อะไรเอ่ย โอ้เหมือนกับ กล้องดัมมี่นะครับ อ๋อโอเค เข้าใจแล้วนะฮะเราต้องกด R2 ไปด้วยนะครับแล้วก็ กดอย่างนี้นะฮะกดค้างไว้นะครับ มันจะว่ายได้เร็วมากนะครับ มันไม่บอกให้กดปุ่ม R2 ไว้เราก็งง โอเคถึงตรงนี้แล้ว ขึ้นมานาย ขึ้นมานี่ อันนี้เหมือนกับเราต้องมากู้ซากอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือซากอะไรมีหอยเม่นด้วยว่ะ กลับตัวสักหน่อยหนึ่ง โอเค นั่นอะไร อะไรไม่รู้รู้แต่ว่ามีปลาเต็มไปหมดเลย เดี๋ยว อ้า ทำลายหรือเปล่า ใช่จริงๆด้วยนะครับ ในที่สุดมันก็เปิดทางให้เรานะฮะเจ้าน้องนะครับทั้งสองคน น้องอะไรวะ เดี๋ยวอยากกลับไปดูก่อน ผมขอไปสัมผัสธรรมชาติก่อน นี่ไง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  ขอขี่หน่อย คอมันไม่ยอมไม่ขี่อ่ะ ว่ามันดิ้นอ่ะ ขอเกาะหน่อย เกาะไม่ได้เหรอ โอเค ตรงนั้นมีเฮ้ยรูปปั้นฉลามอะครับ รูปปั้นฉลามอะคุณ เฮ้ยอะไรอะนั่งสมาธิเหรอ ว้าวอ๋อมีบอกไว้ด้วยว่าเราเจอปลาอะไรบ้างนะครับ ใช่เหรอวะ Meditating เหมือนนั่งสมาธินะฮะ โอเค เราสังเกตว่าข้างหลังนะครับมีอะไรบางอย่าง อยู่ข้างหลังนะครับ นี่ไง โอเค มานี่ ตอนนี้เราช่วยน้อง เลยวะน้ององุ่นนะครับไป3ตัวแล้ว องุ่น1องุ่น2องุ่น3นะจ้า ไปกันต่อเลยนะจ้า ทำไมทรายมันกุกกักกุกกัก โอเคครับ เดี๋ยวก่อนนะ ฮัลโหลฉันเห็นนะ ฉันเห็นอะไรบางอย่าง อย่า เก็บหอยว่ะ ฉันเก็บหอยได้นะ โอ้ยปูจ้า โอ้ยสวยงามมากอ่ะ โอเคครับเราน่าจะสำรวจตรงนี้ได้ครบถ้วนแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปตามทางของเราต่อนะครับ ตอนนี้เราช่วยองุ่นได้มา3ตัว เหมือนกล้วยมากกว่าว่ามันสีเหลืองๆช่วยน้องกล้วยนะครับกล้วยหอม1 B1 B2 B3 นะครับ ตอนนี้เรามี B1 B2 B3 อยู่กับตัวนะครับเรายังไม่รู้เลยว่าเราต้องไปเดินอุ้ยช้าฉลามว่ะ ขี่ได้ไหมอ่ะ ใช่แม่งไปว่ะ จะโดนแดกบ่ จะโดนแดกไหมอ่ะ ฮัลโหล ฮัลโหลครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ยนั่นมีปลาอะไรบางอย่างเหมือนปลาไหล โอ้แมปแม่งใหญ่เนี่ย เกาะปลาไหลได้ไหมอยากเกาะ เกาะได้ไหมเกาะไม่ได้เหรอ อะไรวะ ฮัลโหล อุ้ยหอยจ้าหอยหอย หอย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  โย่ B1 B2 B3 อย่าไปยุ่งกับหอยอย่าไปยุ่งกับปลาไหล เหมือนเป็นคุณเหมือนเป็นปลาไหลมอเรลนะครับ ผมขอขึ้นไปดูข้างบนดิ แสงแม่ง ขึ้นไม่ได้เหรอ เหมือนลงน้ำแล้วมันห้ามเราขึ้นเว้ย เอ้ยขึ้นได้ดิ ว้าว เหมือนเป็นสาหร่ายทะเลข้างบนนะครับ ตรงนั้นมีหินด้วยนะจ๊ะ โอเคไปต่อดีกว่า โอเคฮะ ข้างหน้าตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นโอเค ไปเลย ดูสิว่าจะเจออะไร ฮัลโหล สวัสดีครับ แม่งตื่นเต้นจังเพลง คือผมชอบเกมทีมงานที่ทำมากอะมันทำออกมาได้แบบพีคมาก สวยงามตระการตา มันเริ่มมืดว่ะ ผมเกลียดทะเลมันมืดแต่ว่ามีแสง อุตะ โอ้โห สภาพทะเลนี่คือน่ากลัวนะเนี่ย ค่อนข้างน่ากลัวเลยทีเดียวแหละ งั้นก็ต้องลงไปดู ฉลามเมื่อกี้ยังไม่หมดธุระกับเรานะ อุ้ยเชี่ยข้างล่างมัน เฮ้ยเหมือนกับ มันก็เป็นปราสาทอะไรสักอย่างหนึ่ง ต้องเช็คแล้ว ต้องเช็คแล้ว อุ้ยยะ อุ้ย ที่ไหนอะ What เฮ้ยยา ฮัลโหล อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเป็นยังไงครับเนี่ย เราหัวปักได้ไหมไม่ได้เหรอ เราควรไปตามทางของมันหรือเปล่านะ ควรไปตามทางของมันก่อนแล้วกัน อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันยังไงนะ รู้แต่ว่า ผมรู้สึกฟิน ผมรู้สึกว่าอยากไปทะเลพรุ่งนี้เลย พรุ่งนี้ผมควรจะเก็บของไปเสม็ดดีไหม ไม่ดีมั้ง โอเค อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อุ้ยเราเอาอะไรออกมาจากตัว ฟองน้ำ หัวใจ สมอง มะยม ไม่รู้เหมือนกัน อุ้ยกระเบนจ้า กระเบนมันออกมาจาก ใจกลาง อ้อโอ อ๋อเหมือนเรามากู้สร้างอารยธรรมเหรอ เอ้ยทำไมมีน้ำขึ้นมา ตรงนี้ก็มีน้ำมาแล้วไม่ใช่เหรอ เอ้าคุณกระเบน อ๋อเหมือนกับป่ามันตายเว้ย เราต้องไปช่วยป่า โอ้ my god เราสวยมาก มีความรู้สึกเหมือนเป็น journey นะครับ เป็น journey ที่มันจมน้ำอ่ะ โอ้ my god คุณดูปะการังนั่นสิ มานี่ มันเล่นปลาได้ด้วย <laughs> โอ้กูด ดูดิมันเล่นปลาได้อ่ะโอ้โหอยากจับมั่งว่ะ เฮ้ยผมอยากจับมั่งอ่ะ เฮ้ยผมอยากจับจริงๆนะเนี่ย เฮ้ยกูอยากจับปลา สัตว์เอ้ยว่ายชนแม่ง เฮ้ยก่อนลงอุ้ยกระเบนกระเบนกระเบนเดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปกระเบนผมเห็นอะไรทั้งบนนั้น ปลาไม่ตามอ่ะโอ้โหเยอะมากอ่ะ นี่มันฉลามนี่ว่ะไอ้ที่ฉลามที่เรานั่งมาที่อ่ะ meditate โอเค เหมือนกับนั่งมาดูวิวทิวทัศน์หรือเปล่านะครับแต่ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า โอ้แม่งเอ้ยผมขอไปขี่กระเบนหน่อยวะ โอ้ <laughs> อุ้ยปลาเต็ม กระเบน ขี่ไงวะ อยากขี่กระเบน อ้าวเหมือนเหากระเบนเลยที่ฝ่ายมอนเตเรนะครับ แล้วตอนนี้เราก็ขี่นุ้งกระเบนนะฮะ นุ้งกระเบนบอกพ่อมึงดิ ขี่กูทำไม นะครับไม่เอาไม่ดีนะครับนุ้งกระเบน คือแค่นี้กูก็ฟินแล้วเนี่ย คือ cast อย่างเงี้ยขี่กระเบนจนจบ part 10เลยได้ไหม ไม่ได้สิโอเคเราไปนะกระเบนบ๊ายบายนะจ๊ะกระเบน ผมขอไปก่อนนะ ผมขอไปก่อนนะครับฮัลโหลทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอเค มาหากูหน่อยปลา โอ้ โหเชี่ย โอ้โหพวกนี้เก็บของไปทะเลไล่ฝัดเลย ผมไปทะเลผมไม่สนใจแล้วผมไปทะเลแล้วมันน้ำตาจะไหลตอนเนี้ยแม่งเอ้ย เฮ้ยนั่นอะไรน่ะ ฮัลโหล เนี่ยเหมือนอารยธรรม Journey ที่มันจมน้ำมาแล้วนะครับ เหมือนเดี้ยเลยเนี่ย โอเคมันใช่เลยแหละเธอมันใช่แหละเธอจ๋า โอเคไปต่อนะครับ เราเดินทางไปต่ออีกสักหน่อยนึงนะฮะตอนนี้รู้สึกว่ามัน เหมือนเรามากู้ สิ่งที่มันล่มสลายในน้ำอ่ะ ให้กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอ้ยเยอะเลย โอ้โอ้โอ้ เอามึงมากัด B1 กูแล้ว B1 กูตาย โอ้ what the อะไรวะน่ะ โอ้ชิต เอา B1 กูตายเอาหันหน้ามามอง B2 B3 ฮัลโหล โอเคท่านผู้ชมฮะเจอกันใหม่ part หน้าดีกว่านะครับไอฉลามเวนั่นมันอะไรของมันน่ะอยู่มากัด B1 มันต้องการมาห้ามเราหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้ากับ abzu กับผม Guardiantv นะจ๊ะ bye bye อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะฮะ B1 กูตายอ่ะ